สิบเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
ก็ โตพอแล้วไง
อายุเราหรืออายุลูกเรา
<laughs>
โอ้แหมเจ้าพี่ก็พูดไป หม่อมฉันไม่มีลูก
พี่ล้อเล่น
อย่าพูดอย่างนั้นลุงตกใจ
มันธนี ก็ ถ้าถามพี่ว่าโตเป็นสาวหรือยังในสายตาพี่พี่ว่ามันธนีก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว
จริงนะเพคะอุ้ยถ้าหากว่าหม่อมฉันโตเป็นสาวแล้วหม่อมฉันก็มีผัวได้แล้วใช่ไหมเพคะ
เออพอจะมีสักสามสิบคนได้แล้วลูก
โอ้โห
ลุง
คนดูใจ
แล้วก็ต้องแนะนำน้องให้ไปในทางที่ดีสิลุง
อ๋อได้เลย
พี่ว่ามันธนีเนี่ยอย่าเพิ่งรีบดีกว่านะไอ้เรื่องความรักเนี่ยไว้ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะมาเอง
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉัน แอบชอบผู้ชายอยู่คนนึงขอพูดตรงๆแบบไม่อ้อมนะเพคะหม่อมฉันรักเจ้าพี่อยากจะได้เจ้าพี่เป็นพระสวามีไหมคะ
เออไม่ได
มันธนี้
นะ
มี
ไม่
ไม่ได้
เมียหกขวบแล้ว
ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได
พี่ไม่รีบ้
ลุงแก่แล้วอย่ามาชอบลุงเลย
มันธนีมาพูดอะไรแบบนี้เนี่ย
อุตส่าห์เอาหมู มาให้
น่าไปออกเทป เดี๋ยวนี้ก็เป็นซีดีแล้วเนี่ย
อย่าเลยมันธนีพี่ว่ากลับไปดีกว่านะ
อยากอยาก
บ้านนอกจริงเลยออกเทปกูเนี่ย
อยากเป็นนางเอก
พี่ไม่อยากมีภาระ
แต่ นึกว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไปแล้วกัน
ไม่พี่ไม่รีบ
อุตส่าห์เอาหมู มาให้ อุตส่าห์ เอาไก่มาหา พี่แบงค์ไม่กิน
อืม โอ้
หรือพี่ไม่กล้า
โอ้ยหนูอย่าทำอย่างนี้ลูกลุงตกใจ
โอ้อะไรขนาดนี้เนี่ย พี่ว่ากลับไปมันธนี นะ หรือนี่ก็ได้ ถ้าพี่ไม่พร้อมเอาลงไปก่อน
ฮะ โอ้
โอ้ยลุงอะเก็บแรงเอาไว้ทำอย่างอื่นเถอะ
โอ้ย อีมาลาย นี่
มันธนีพี่ว่ากลับไปเถอะ
แม่มันร้ายนัก
พี่แบงค์ไม่กินหรือพี่ไม่กล้าหรือพี่กลัวว่ามีกลิ่นถ้าเห็นชิ้นหมูแล้วพี่จะกุกขมับ
ทำไม
ชิ้นใหญ่กว่าจับนมจีน
โอ้โห จับตรงจีนในแค่นี้เองนะ
ก็ใหญ่กว่าไง
อ๋อใหญ่กว่านี้เหรอ
พี่ว่ากลับไปเถอะมันธนีอย่ามาทำแบบนี้เลยนะ
แหมเจ้าพี่ รับรักของฉันเถอะนะ
โทพี่น้อยนาจะบ้ากันใหญ่เอาหมู เอาไก่มายืน
มาให้ถึงทีแล้วเนี่ย
ช่างหน้าไม่อาย เอาไปให้คนอื่น
ไปที่อื่นลูก
หมูพี่เหม็นชื้นทุกชิ้น
เออ
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเออ
ก็ซื้อมาตั้งนานแล้วไง
เหม็นเนี่ยตอนนี้ก็เหม็น
แช่ไว้นาน
จะเหม็นได้ยังไงมันเคยดมหมูกูไง
อะไรเราหมายถึงพรมเนี่ยเมื่อคืนมันเปียกฝนนะเหม็นหืน
เขาพูดถึงหมู
เออ
มึงมาพรมอะไร
เอาเราขอโทษลูกแกแล้วขอโทษลูก
มึงแก่เลย
เจ้าพี่นะ
ไม่ต้องเอาหมู มาถูปากเพราะฉัน ไม่อยากจะกิน
ไอ้หนู
มันจะดีไปกลับไป
ไปถอยไป
เจ้าพี่
อย่ามาเล่าหรือนะ
ไป
เจ้าพี่
จะทำอะไรมันทนี
ถ้าเจ้าพี่ไม่รับรักหม่อมฉัน
อ่ะ
วันเนี้ย หม่อมฉันจะปล้ำเจ้าพี่นะ
อย่า ลูกอย่าลุง
อย่านะ พี่ยังทำไม่เป็น
ไอ้หนูอย่า โอ้โหดุเว้ยตัวนี้ว่ะ
มันทนี
เฮ้ย
พี่ขอร้องอย่าทำแบบนี้เลย
ไปลูกไปเดี๋ยวลุง
ไปไปไปกลับไปกลับไป
ไปเดี๋ยวลุงปั้มหนูเองนะลูก
เฮ้ย ป้าหลบไปลง
ถอยไป
เจ้าพี่ หม่อมฉันปั้มนะ
อย่ามาทนีลุงช่วยด้วย
ไอ้หนูอย่า โอ้โหแม่เตะตัดขาด้วยไอ้หนูถอยไปลูกหนู
นิดเดียว
ไอ้หนูอย่า อย่าทำลูก อ่าชื่นใจ
เจ้าพี่นะมันเป็นโจร